เอาเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวรู้กาย ของเราแล้วหรือยังลึกลงไปก็รู้ใจความรู้ตัวเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็พยายามสร้างให้ ความรับรู้ให้ต่อเนื่อง เราถึงจะรู้ทรัพย์อันใหญ่คือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นของจิตแต่เวลานี้จิตของเรายังเกิดอยู่จิตของเรายังหลงอยู่จิตของเรายังเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของกิเลส แล้วก็ยังมีความทะเยอทะยานอยากลึกลงไปจิตของเรายังหลงความคิดหลงอารมณ์อยู่ ซึ่งเป็นโมหะอย่างลุ่มลึกเลยทีเดียว เรามาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ ซึ่งเรียกว่าอานาปานสติมีความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจให้ชัดเจนเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ยังรู้กันไม่ต่อเนื่องก็ยังรู้ไม่ชำนาญ ทั้งที่ใจก็ฝักใฝ่ในบุญการฝักใฝ่ในบุญ ใจก็ยังเกิดอยู่ เพียงแค่การเกิดนี่ก็ยังหลงอยู่ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เรามาสังเกตมาวิเคราะห์จนกว่าใจของเราจะคลายออก จากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของความรู้เห็นที่ถูกต้องเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เราก็ตามทำความเข้าใจ ในกองสังขารในความคิดที่มาปรุงแต่งใจของเราว่าใจของเราทำไมถึงไปหลงไปรวม เราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของเรา ตัวใจหรือว่าตัววิญญาณตัวสุดท้ายในขันธ์ห้าของเรานั่นแหละ เราต้องรู้ให้เข้าถึงฐานของเขาว่าเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดที่ตรงไหน ให้รู้จัก จุดปล่อยจุดวางใช้ก่อนเราก็จะมองเห็นหนทางเดิน การตามทำความเข้าใจการละก็ต้องเข้มงวดเข้ามาอีก เรื่องการทำบุญการให้ทานทุกคนก็ฝักใฝ่กันตรงนี้อยู่มาตั้งแต่ ทุกภพทุกภูมินั่นแหละจนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในกายของมนุษย์ก้อนนี้มีวิญญาณเข้ามาครอบครองเข้ามาสร้างมีวิญญาณตัวเดียว ที่มาสร้าง อันโน้นสร้างอันนี้ แล้วก็มาปกปิดตัวมันเอง มาสร้างกายเนื้อในกายเนื้อของเราก็มี จำแนกออกเป็นอีกเป็นกองกองทั้งห้ากองรวมทั้งตัวของวิญญาณเป็นห้ากองกองรูปกองเสียงกอง เวทนากองสัญญาต่างๆถ้าเราเห็นท่านถึงบอกว่าเป็นกองของใครกองของมันเป็นขันธ์ของใครขันธ์ของมัน ถ้าเราไม่ได้มาเจริญสติเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ให้แยบคายให้ต่อเนื่อง อยากที่จะรู้ตรงนี้ เราก็รู้อยู่เฉพาะในภาพรวมว่ากายเป็นก้อนรูปใจเป็นนาม แต่เราไม่เคยเห็น ว่าความ ว่างฐานของใจนั้นเป็นอย่างไรความว่างว่างจากการเกิดว่างจาก ขันธ์ห้าว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากกิเลสเป็นอย่างไรเรารู้ไม่ชัดเจนบางครั้งบางคราวเขาก็ไม่มีกิเลสเขาก็สงบอยู่แต่เขายังไม่ได้ว่างเพียงแค่สงบ เขายังไม่ได้คลาย เพียงแค่ปกติ ถ้าเขาพลิกเขาหงายเขาคลาย ทีนี้ เราต้องมาละกิเลสหยาบกิเลสอีกละเอียดซึ่งเกิดจากตัวใจของเราอีก มีกันทุกคน จะมีมากมีน้อยแล้วแต่กำลังสติปัญญาของพวกเราจะ ตามทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆความจริงมีหมดทุกอย่าง ยิ่งค้นคว้าไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริงเราค่อยละออกทีละเล็กทีละน้อยการดับนั่นแหละการละแล้วก็เจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทนทุกอย่าง ใจของเราเกิดความทะเยอทะยานอยากเราก็ละความทะเยอทะยานอยากโดยการเอาออกโดยการให้โดยการคลาย ใจของเราเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธให้อภัยทานอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดีคิดดี มีความจริงใจมีสัจจะกับตัวเอง อยู่ตลอดเวลา ไม่เอารัดเอาเปรียบคนโน้นคนนี้เป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบสมมุติก็เป็นระเบียบระเบียบทั้งภายนอกทั้งภายใน ความละเอียดก็จะรู้ลึกลงไปเรื่อยๆ อย่าพากันไปมองข้ามอย่าพากันไปทิ้งตื่นขึ้นมาเราก็พยายามรีบสำรวจดูรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างเราก็พยายามรีบแก้ไขตัวเราเองเพียงแค่ระดับของสมมุติ พวกเราก็ยังทำกันไม่ค่อยจะหลับลื่นเท่าไหร่ ถึงจะมีมากมีน้อย เราก็พยายามทำให้มันดีให้มันถูกต้อง รู้จักสำรวมกายของเราสำรวมวาจาของเราสำรวมใจของเรา จัดระบบระเบียบตั้งแต่ใจให้คลายออกจากขันธ์ห้าคลายออกจากความคิด ละกิเลสดับความเกิดให้ไปอยู่ที่ฐานเดิมคือ ความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นให้เขารับรู้อยู่ภายใน ไม่ให้เขาเกิด เราก็จะมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติขัดเกลากายวาจาใจของเรา ให้ได้ครบทั้ง องค์สามทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนี่ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกศีลสมาธิปัญญาก็จะรักษาเรา ใหม่ๆเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาสติไม่มีความรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมา ใจไม่สงบเราก็พยายามฝึกพยายามฝืนพยายามดับให้เขาอยู่ในความสงบ จนกว่าจะสังเกตเขาคลายออกจากกันได้นะถึงจะวิปัสสนาถึงจะเริ่มเปิดทางเราก็จะตามทำความเข้าใจก็จะเห็นจากน้อยๆไปหามากๆเราค่อยละออกมันหมดจด จนเข้าสู่ หน่วงเหนียวเอาความว่างเป็นอารมณ์นั่นแหละใจเที่ยงนิพพานก็เที่ยงจิตเที่ยงนิพพานเที่ยงจิตไม่เที่ยงนิพพานก็ไม่เที่ยง ใจของเราก็บริสุทธิ์ดุจ มาแต่เดิมอยู่แล้วเราเอากิเลสเข้ามาหุ้มห่อเอาไว้แม้แต่ตัวใจของเราตัววิญญาณของเราเขาก็หาเรื่องมาปกปิดเอาไว้เพราะว่าเขาเคยคิดเคยเที่ยว เคยส่ง ออกไปภายนอกจนเกิดความเคยชินไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละ ที่ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผย ให้สัตว์โลกคือพวกเรานี่แหละได้เดินตามกัน เราต้องพยายามอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งแม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเรายังรู้กันไม่ชำนาญ ต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บก็รู้กายรู้ใจจะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำนุ่งผ้าของผ้าทำกับข้าวกับปลา ใจของเราสงบหรือไม่อันนี้สติกับใจ สติกับใจสองส่วนทีนี้อาการของ ขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ตั้งใจเขาผุดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันสักวันหนึ่งเราก็คงจะเห็นตรงนี้ เพียงแค่การเจริญสติก็ยังลุ่มๆดอนๆเพียงแค่จุดเดียวนี้ก็ยังทำกันไม่ค่อยจะต่อเนื่อง ก็เลยอยากที่จะเข้าใจ พากันไปมัวเมา เพลิดเพลินหรือแสวงหาด้วยตัววิญญาณหรือว่าตัวใจที่ส่งออกไปภายนอกตลอดเวลาการดับการละการอดการสังเกตการวิเคราะห์ ลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไรกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร กายทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรต้องวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการรับรู้จนหมดงานที่จะทำมาแหละงานภายในเหลือแต่งานภายนอกคือสร้างยังประโยชน์เราก็พอได้รับประโยชน์นั้นด้วยแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้สร้างประโยชน์อะไร หรือว่ามีตั้งแต่ความเกียจคร้านเขาครอบงำ เราก็ต้องพยายามละพยายามขัดเกลาตัวเองถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราแล้วไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเราเอง ก็ต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระว่าโยมชีก็ต้องพยายามกันพระเราก็เหมือนกันมาอยู่ร่วมกันให้มีความสมัครสมานสามัคคี มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราก็พยายามปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเอง แก้ไขตัวเราให้ได้ใช้ตัวเราให้ได้ใช้ตัวเราให้เป็น อย่าให้แม้แต่ตัวของเราก็อย่าให้หนักตัวเรา ทำ อย่าให้หนักสถานที่หนักครูบาอาจารย์หนักทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความเป็นระเบียบ ความเป็นระเบียบละเอียดลึกลงไปจนถึงตัวใจจัดระบบของความคิดของอารมณ์ อะไรหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนให้ได้ทุกเรื่องจะค่อยไล่ลงไปเรื่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆเราเดินไม่ถึงวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินถึงไม่ถึงพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เดือนหน้าปีหน้า อย่าปิดกั้นตัวเอง จะต้องพยายามเอาค่อยอดทนอดกลั้นเอานะเราวันนี้ก็จะเริ่มทำเพียงตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานโตะทำความเข้าใจกันเอา